สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เราพบกับเราสองคนนะคะในรายการสวัสดีคุณบ้านค่ะวันนี้นี่วันอังคารแล้วทำไมแต่ละวันแต่ละเวลามันแบบ
ผ่านไปเร็วนะ
ผ่านไปรวดเร็วอย่างนี้
แสดงว่าเรามีอะไรทำไงฮะ
อื
คือถ้าเกิดเราไม่มีอะไรทำเรารู้สึกว่าวันมันจะผ่านไปช้ามากเลยน้องมีน
ม ช้าใช่ไหม หรือว่าเอ๊ะ เราแก่ขึ้นทุกวัน
ดูได้จากขนนกที่อยู่บนศีรษะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นี่ค่ะนี่พูดกันเข้ามาแบบนี้นี่ดูท่ากลุ้มอกกลุ้มใจกันนิดนิดนึงเนาะนั่นคือวันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันเรื่องของเพื่อนบ้าน
ครับ
ปัญหาใหญ่
เพื่อนบ้านร้าวรานใจ
ถูกต้องค่ะ คือมินเองอยู่บ้านเนี่ยพบปัญหาเยอะมากเรื่องของเพื่อนบ้าน แต่มินว่าอาจารย์อยู่คอนโดก็ต้องพบปัญหาของแบบเพื่อนร่วมเหมือนกันแหละ
เจอปัญหาเหมือนกันคือผมว่ามันไม่แพ้กันนะ
ค่ะ
คือถึงแม้เราจะพยายามจะหลีกเลี่ยงปัญหามากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามนะผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการอยู่อาศัยร่วมกันกับคนหมู่มากนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวคือบ้านเดี่ยวก็เจอปัญหา
ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นพวกทาวน์เฮาส์หรือตึกแถวพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้ยิ่ง
อืม
กระทบกระทั่งกันได้ง่ายมากเพราะว่าพื้นที่มันเรียกได้ว่ามันอยู่ชิดติดกันเหลือเกิน
ใช่มันติดกันเลย คือใครนะคะที่อยู่บ้านแล้วไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านเนี่ยถือว่าทำบุญมาดีมาก
ครับ โอ้เป็นถือว่าเป็นกุศลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ คือบางทีอ่ะเคยเจอไหมอาจารย์คือตัวเจ้าของบ้านอ่ะเขานิสัยดีนะแต่ว่ามันจะแบบมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆแสดงออกมาจากการกระทำแต่ว่านิสัยจริงๆอ่ะดี
ครับ อืม อืม อ่า เออ
เออ
แล้วตกลงมันดีหรือไม่ดีเนี่ย
นั่นสิ
เป็นคนดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาอาหารมาแบ่งปันกันแต่เวลากวาดขยะก็กวาดมาใส่บ้านเราอะไรประมาณนี้ป่ะ
เออประมาณอย่างนั้นน่ะ
ก็มีเหมือนกันนะ
หรือไม่แบบจอดรถเกินมาบ้านเราซะเยอะเชียร์เราเอาจะเอาเข้าก็ลำบากเงี้ย
เออ อืมอืม
เออแต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนดีนะ
ตกลงดีหรือไม่ดี
ยังไง
<laughs> มีความสับสนในตัวเองอยู่บางทีอาจจะลืมนึกไปอะไรประมาณนี้มั้ง
แอบงงอยู่เออ ค่ะใช่แล้วแต่ว่าการที่จะเป็นมิตรผูกมิตรกับเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็มีวิธีทำได้เหมือนกันคือไม่อยากให้เขาเดือดร้อนคือบางทีเนี่ยก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเราสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดเหมือนกัน
ครับ นะ นะ อืม คือผมว่าเราคิดจากตัวเอง
ค่ะ
ว่าถ้าเราไม่อยากเจอปัญหาอะไรยังไงเราก็อย่าไปสร้างปัญหาแบบนั้นอย่างนั้นให้กับเพื่อนบ้านของเราผมว่าเราก็จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อืม
เราพบปัญหาหลายปัญหาเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวนี้คนเรานี่มีปัญหานิดๆหน่อยๆกันนี่ก็ชักปืนมายิงกันแล้วนะแล้วบางทีก็ถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยนะฮะ
ค่ะ เออใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เป็นหลายปัญหาที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สัตว์เลี้ยง
อ่า
ไป อึ หน้าบ้าน
ค่ะ
ผมจำได้มีอยู่ข่าวหนึ่ง พ่นสีรถหรือล้างรถอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็บ้านฝั่งตรงข้ามก็ไปต่อว่า ยิงกันเลย
อุ้ยแค่นี้ยิงกันเลย
เออ
คือตัดสินกันแบบง่ายมาก
อืม น่ากลัวจริง
ใช่แล้วค่ะน่ากลัวมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาดูแล้วกันอย่างที่วันนี้เราจะนำเสนอเนี่ยมีทั้งในเรื่องของการต่อเติม
ๆครับผม
แบบไม่บอกกล่าวเพื่อนบ้าน
อืม
เนาะหรือว่าการเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่น
อืม
บ้านตัวเองมีไม่ทิ้ง
ครับ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการจอดรถนะคะบ้านเนี่ย หน้าบ้านฉันไม่จอดแล้วกันหรือว่าในบ้านพื้นที่ฉันเอาไปตากผ้าปลูกต้นไม้หมดละขอจอดหน้าบ้านเลยไปบ้านเธอนิดนึงละกัน
อืม อืม
อย่างนี้นะคะวันนี้นี่ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครบถ้วนเลยกับสวัสดีคุณบ้านค่ะ
ครับผม